สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทย หลังจากจบ AVC ครับที่เป็นประเภททีมชายไปแล้วนะครับ หลังจากนี้ในสัปดาห์หน้าก็จะเป็นการแข่งขัน AVC ครับที่เป็นประเภททีมหญิงนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางสมาคมก็มีการเปิดเผยภาพเกี่ยวกับการฟิตร่างกายของสาวๆนะครับในการกีฬาแห่งประเทศไทย รวมถึงเวทเทรนนิ่งต่างๆนะครับที่เราเห็นก็จะเห็นว่ามีการเรียกนักกีฬารวมถึงนักกีฬาที่ผสมด้วย ไม่ว่าจะเป็น U20 หรือว่านักกีฬาคนที่โดดเด่นนะครับ ก็อยู่ในชุดนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของสาวไทยของเรานะครับ เนื่องจากว่าชุดนี้ก็คือชุดที่เคยถูกผสมมาในรุ่นเซียนนะครับ พอมารุ่นนี้ก็ต้องหานักกีฬาที่มาผสมเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะทดแทนกัน สำหรับการกลับมาของผู้เล่นหลักอย่างทัดดาวนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามีอะไรที่น่าสนใจและก็ท้าทายมากๆนะครับ หากเราสังเกตนะครับในสนามที่ 2 ที่ฟิลิปปินส์รวมถึงสนามที่บัลแกเรียนะครับ แม้กระทั่งนัด 8 ทีมสุดท้ายที่เจอกับทางตุรกี หากเรามีเกมบล็อกที่ดีนะครับ เกมบล็อกที่เหนียวแน่น แล้วก็เป็นผู้เล่นที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นอย่างทัดดาว ก็คงจะทำให้เกมเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับจากตรงนี้นะครับเราก็รู้สึกว่าในการแข่งขันอีก 2 รายการที่ถึงนี้ก็คงจะต้องมีการใช้ทัดดาวเกิดขึ้นแน่นอน เนื่องจากว่าทัดดาวน่าจะเป็นผู้เล่นที่จะต้องมาปรับสภาพทีมกัน แล้วก็อยากเห็นฟอร์มการเล่นนะครับ ก็ต้องมารอดูในรายการอย่าง AVC ครับนี้นะครับสำหรับรายการนี้นะครับหลายๆคนก็คงจะมองว่าเป็นรายการที่ไม่ควรส่งนะครับ หากมองในแง่ดีเราก็จะได้เห็นผู้เล่นของเราได้ลงซ้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซ้อมกับทีมใดก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นชุด B หรือชุดไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการซ้อมที่ดีเหมือนกัน หากได้ลงซ้อม หากได้ลงแข่งก็ถือว่าเป็นการเพิ่มศักยภาพ เพิ่มข้อจุดพลาดหรือว่าจุดเรียนรู้ต่างๆ ที่จะต้องไปปรับแก้ไขในรายการใหญ่อย่างชิงแชมป์โลกนะครับ สำหรับชิงแชมป์โลกของเรามีอะไรน่าสนใจก็อย่างที่บอกไปนะครับ การกลับมาของทัดดาว ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็สามารถที่จะต้านในเกมหน้าบล็อกนะครับในสนามได้อย่างแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งการได้ฟิตยาวๆเกือบเดือน 2 เดือนแบบนี้นะครับ เชื่อว่านักกีฬาไทยของเราน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม และก็เชื่อว่าการแข่งขันในนัดชิงแชมป์โลกนี้จะสามารถเข้าสู่รอบ 2 ได้อย่างแน่นอน ก็ต้องมารอติดตามแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ถึงแม้ว่าแต่ละทีมจะมีการเตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมร่างกายกันอย่างหนักแน่นนะครับ ในขณะเดียวกันสาวไทยของเราก็ได้เตรียมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้มีการลงซ้อมก่อนที่จะไปสนามชิงแชมป์โลกด้วยนะครับ และก็ในสนามชิงแชมป์โลกนะครับ ไทยของเราจะเดินทางไปก่อน แล้วก็มีการ warm up หรือว่ากระชับมิตรกับทางเซอร์เบียด้วยก็น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์และก็ให้กำลังใจนักกีฬาสาวไทยของเราได้นะครับ สวัสดีครับ